สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ เมษาแล้ววันนี้วันที่ 1 เมษายนนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีรถนะครับ ยังไงเข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ อยากให้เอคาได้เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมที่เอคาสำนักงานใหญ่เลยครับ สาขานี้สาขาเดียวมีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลยนะครับ วันนี้ขออภัยด้วยนะครับ ขออนุญาตใส่แมสได้ยินไหมครับ ผมถ้าผมใส่แมสได้ยินชัดไหม ไม่ไหวจริงๆถ้าถอดแมส ได้ยินอยู่เนาะ นะครับ นะ ช่วงนี้ฝุ่นควันเยอะมากนะครับยังไงขออนุญาตใส่แมสนะครับ เพราะว่าไม่ใส่มาหลายวันนี้คือรู้สึกว่าหายใจ ไม่อันนี้เลยนะครับ นะ วันนี้ผมเอารถไฮบริดนะครับ ทั้ง2คันนะครับ มีทั้ง Camry นะครับ Camry แล้วก็ Altis นะครับ เอามาไลฟ์สดกันนะครับ แล้วก็จัดโปรให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ต้อนรับสงกรานต์เลยนะครับ ช่วงหยุดยาว ใครยังไม่มีรถสวยๆใช้นะครับ เข้ามา หรือว่าจะเอารถมา turn ก็ได้นะครับนะ เอารถมา turn ก็ได้นะครับ บอกเลยว่าสวยทั้งคู่นะครับสำหรับ Camry แล้วก็ Altis เดี๋ยวเราไปที่ Altis ก่อนนะครับ เดี๋ยว Camry เดี๋ยวเก็บมาไลฟ์ Altis ปี 2020 นะครับ นี่ รถสวยมาก ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ เป็นตัวไฮบริด รถสวยมากได้สีดำด้วย ได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับ รถเชียงใหม่มือเดียวเลยนะครับ รถลูกค้ามา turn กับ BM ผมไปนะครับ รถสวยมาก ปี 2020 นะครับ warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะครับ โปรโมชั่นไลฟ์นี้นะครับ ผมให้จอง 500 นะครับ รับส่วนลดเลย 30,000 บาท หรือสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ 30,000 บาทเลยนะครับ ตัวนี้ได้สีดำด้วยนะครับ นี่ ฝากระโปรงนะครับ สีสันเต็มเลย สีสันเต็มรถสวยมากพี่ รถสวยมากได้สเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ นี่รถสวยมาก นะฮะ ผมบอกเลยว่าจอง 500 รับส่วนลด 30,000 นี้ถูกเลยนะครับผม ยอดจัดผมได้ 800,000 กว่านะครับ ราคาตั้ง 780,000 บาทนะครับ แต่ใครที่ดูไลฟ์สดนี้หรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ รับส่วนลดหรือเงินสดกลับบ้านได้เลย 30,000 บาทนะครับ ถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดเหลือแค่ 750,000 ถ้า 750,000 พี่จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 เองพี่ ผ่อนแค่ 12,000 เองนะครับ นี่ พี่ได้ Altis ปี 2020 นะครับ Altis ตัวใหม่เลยนะครับ ได้ตัวไฮบริดด้วยนะครับ ได้ตัวไฮบริดด้วย รถสวยมากได้เบาะหนังด้วยนะ นี่ มีจอมีอะไรครบหมดเลยนะครับ ผ่อนแค่ 12,000 เองนะครับ แผ่นเพจนะครับสวยๆปี 2020 นะครับ เห็นเนาะแผ่นเพจเดิมๆเลยนะครับหัวนงหัวน็อตซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ รถเอคาการันตีโครงสร้างเดิมทุกคันนะครับและการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยผมรับการคืนรถ 100% นะครับ นี่เบาะหนัง นี่นะครับสวยมาก สเกิร์ตรอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะครับ เป็นตัวไฮบริดนะเป็นตัวไฮบริดนะครับไฟท้าย LED นะครับโคมไฟสวยมากได้สีดำด้วยนะครับ นะถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดนะครับเหลือแค่ 750,000 นะครับออกรถฟรีดาวนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะครับ 12,000 ดอกเบี้ยเอคาเริ่มต้นที่ 1.99 นะครับของเราได้จริงนะครับอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าด้วยเดี๋ยวมาชมภายในกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ขอไลฟ์สด2เวลาเลยนะครับเพราะรถเข้ามาใหม่เยอะจริงๆนะครับ นี่นะฮะสวยมากนะครับสภาพเบาะนะฮะ เบาะหนังนะครับ สวยมาก นะครับแป้นเบรกแป้นเหยียบนะครับ นะล่องลึกนะครับไมล์วิ่ง 40,000 โลนะ 40,000 โลนะครับ แล้วก็มีตัวที่ชาร์จมือถือด้วยนะครับ Wi-Fi นะครับชาร์จมือถือนะฮะ นะครับ มีปุ่มโฮนนะครับปุ่ม parking นะฮะ เวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับสามารถกดปุ่มโฮนได้ นี่ครับไมล์วิ่งอยู่ 40,000 นะครับ 47,000 โล นะครับ มีหน้าจอแอปพลิเคชัน CarPlay นะครับรถรุ่นใหม่นะครับ มีครบหมดเลย Air Auto นะครับ สวยมากพี่ สวยมากนะครับ ผ่อนแค่ 12,000 เองนะครับได้อันติดตัวไฮบริดแล้วนะครับจอง500นะครับรับส่วนลด 30,000 หรือเปลี่ยนเป็นเงินสด ไปเที่ยวช่วงหยุดยาวได้เลยนะครับครับผม นี่ นะครับ ได้รถสวยๆด้วยนะครับ ได้เงินเที่ยวด้วย นะครับหรือว่าจะมาเป็นส่วนลดก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นออปชั่นแต่งอย่างอื่นก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับนะผมมี gift voucher ให้ 30,000 เลยนะครับ สวยงามมาก นะครับคอนโซลสวยเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ สวัสดีวันหยุดหมอกจัดจัดหมอกจัดจริงครับน้องตี จัดมากนะฮะ ไอ ไลฟ์มา2 วันรู้สึกหายใจ บอกให้ออกแล้ว นี่นะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีขยับเลย ตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะครับรถสวยๆเลย นะครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ กิบลงกิบล็อกเดิมหมดเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยมากนะครับตัวไฮบริดสีแต้มม้าครบทุกจุดนะครับสวยงามมากนะครับฉนวนกันความร้อนของเดิมติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ นี่ รถเอคาสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับของผมการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับ นะ นะครับ ราคาตั้งนะครับ 780,000 นะครับใครที่ดูไลฟ์สดหรือคลิปวิดีโอนี้นะครับรับส่วนลดได้เลย 30,000 บาทหรือสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ 30,000 บาทนะครับแล้วแต่พี่เลือกเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับอัลติสสวยๆตัวไฮบริดนะฮะ ออกรถกับเราออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 1.99 ด้วยนะฮะ ลองดูครับไม่ว่าพี่ทำอาชีพอะไรนะครับลองทักเข้ามาของเราถ้าสมมติทำอาชีพสุจริตนะครับสามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะครับไม่มีสต็อกสินค้าผมก็ทำให้ออกมาแล้วหลายคันนะครับ หรือว่าเป็นผู้รับเหมาบัตรประชาชนใบเดียวก็ได้นะครับครับผมมาดูไฮบริดตัวนี้ Camry นะครับ ผมบอกเลยว่าสวยมากตัวนี้เป็นตัว Navigator ด้วยนะครับเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะครับ สีบรอนซ์ นะครับสวยงาม แล้ว วิ่งน้อยด้วยนะครับตัวนี้ปี 60 นะวิ่งอยู่ที่ 70,000 โลนะครับถือว่าน้อยนะครับ Camry ส่วนมากถ้าเป็นตัวไฮบริดนะครับผมจะส่วนมากจะวิ่งแสนขึ้นหมดเลยแต่คันนี้วิ่ง 70,000 โลเข้าศูนย์ทุกระยะ 10,000 โลด้วยนะครับเหมือนกันติดเลยนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ นะสีสันเต็มนะครับฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับ กระจังหน้าสวยนะครับ นี่ไม่มีรอยแตกหักเลยนะครับโคมไฟสวยนะครับ ล่องชิดนะฮะ ไฟตัดหมอกสวยๆนะครับ ไม่มีรอยร้าวนะครับแม็กสวย ยางสวยนะครับแม็กสวยยางสวยตัวไฮบริดนะครับกระจกมองข้างนะครับ มุมไฟเลี้ยวไม่มีรอยร้าวนะครับ นี่ ภายในสวยมากอะ ภายในสวยมากตั้งแต่แผงประตูนะครับภายในสวยมากหรูมากหรูมาก เอาตรงเลยพี่ยอดจัดผมจริงๆอ่ะได้ 900,000 ด้วยซ้ำผมขายแค่ 775,000 บาทแต่ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าไลฟ์สดนี้นะครับจอง500 บาทรับส่วนลดเลย 30,000 บาทถ้าพี่เอามาเป็นส่วนลดนะครับพี่เหลือแค่745จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 นะครับ 12,000 พี่ลองดูพี่อยากได้อันติสปีใหม่หรือว่าอยากได้ Camry รถพรีเมียมไปเลยแล้วแต่พี่นะครับตัวนี้ปี 2016.17 นะครับครับผม นี่ นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะสวยมากนะครับ ด้านหลังสวย มีม่านด้วยนะครับ มีม่าน สวยมาก สวยมากๆ AK คาเราเปิดให้ทุกวันนะครับแล้วก็ช่วง 13 14 15 นะครับถ้าท่านใดที่สนใจดูรถนะครับโทรหาผมโดยตรงได้เลยนะฮะเพราะผมไม่ไปไหนนะฮะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ร้านนี่แหละนั่งเคลียร์งานนะครับ นี่ถ้าสมมติว่าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดแล้วจะขึ้นมาเชียงใหม่ช่วงวันหยุดนะอยากมาดูรถนะครับเข้ามาเจอกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าสนใจอยากใช้รถก่อนนะครับเข้ามาออกรถทันแน่นอนครับวันเดียวเราอนุมัติให้ได้นะครับเอกสารครบถ้าสมมติว่าเป็นสลารี่หรือว่าอะไรเงี้ยชั่วโมง2ชั่วโมงก็อนุมัติแล้วนะครับตอนนี้เร็วมากหรือท่านใดที่ไม่สะดวก มา จะลอง กรอกแอปพลิเคชันของเราก็ได้เดี๋ยวเราส่งลิงก์แอปพลิเคชัน ประเมินได้เบื้องต้นเลยว่าอนุมัติ เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ นี่
แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ทางเดิน นะครับทางเดินชีวิตนะครับพี่อยากดูรถอะไรบอกผมได้นะครับ นะเดี๋ยวผมเอาไลฟ์สดให้พี่ดูนะครับ นี่ซอกเซิร์กเดิมหมดเลยนะครับรถสวยมากนะฮะ นี่รางน้ำเดิมหมดนะครับ มีถาดให้ด้วยนะครับ นะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ นี่ เวลาดูรถเก๋งนะครับต้องเปิดยางอะไหล่ดูซอกเซิร์กยางแนวเดิมหมดเลยนะครับยางอะไหล่สวยไม่ลงดินนะครับไม่เคยลงดินเลย สวยมากได้คัมรี่แล้วนะครับได้ตัวท็อปด้วยนะครับได้ไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ล้อมงล้อแม็กสวยนะครับยางเยิงสวย ล้อแม็ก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  นะฮะ นี่มาดูภายในกัน สวยมากอ่ะแผงประตูนะครับสวยมาก นี่นะฮะ สวยมากแล้วก็มี memory ด้วยนะครับ memory เบาะด้วยนะครับเบาะ mem นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ นะแป้นเบรกแป้นเหยียบนะครับไมล์ 70,000 โลนะครับสภาพแป้นอันนี้สำคัญนะฮะถ้าสมมติเอารถวิ่งเกินแสนไปปุ๊บไอ้ร่องพวกนี้เมื่อเลือนลางอ่ะอันนี้ร่องชัดอยู่เลยนะครับ นี่พวงมาลัยยังสวยนะครับเดิมๆเลยนะครับ เบาะสวยนะชิ้นเดิมหมดนะครับมีย่นเล็กน้อยนะครับชิ้นเดิมหมดเลยถ้าพี่ประสงค์ให้ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนให้ได้นะครับ นี่ สวยมากครับ พี่ห้าวางเป็นส่วนลดเหลือแค่745โคตรถูกเลยนะผมบอกเลย ถูกมาก นะครับ หรือว่าพี่จะแบ่งอย่างนี้ก็ได้ถ้าผมแนะนำส่วนตัวนะ เอามาเป็นส่วนลด 20,000 นะครับเอามาเป็นส่วนลด 20,000 แล้วก็เอาแพ็กเกจแล้วมันซ่อมศูนย์อีก2ปีซ่อมศูนย์นะพี่อีก2ปีอีก 10,000 นะครับ นะแบบนี้จะ perfect มากนะครับได้บริการซ่อมศูนย์ด้วยมีปัญหาอะไร179รายการเข้าไปที่ศูนย์เลยนะครับ เปลี่ยนที่ศูนย์ของแท้หมดนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ Memory เป็นตัว Navigator นะครับ นี่มีเนด้วยนะครับระบบนำทางนะครับคอนโซลพี่ดูดิ ซื้อรถต้องแบบนี้พี่กิฟมากนะครับ กิฟมาก แล้วก็แอร์แบ็กรอบคันเลยนะแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับอันนี้ยังแบบใสอยู่เลยไม่ดำอันนี้มันบ่งบอกการดูแลของเจ้าของคนเดิมอย่างดีนะครับเขาเป็นคนที่รักรถนะครับ สวยมาก นี่ นะฮะ มีเนมีทุกอย่างครบหมดเลยนะครับและมีที่ชาร์จมือถือด้วยนะครับชาร์จมือถือวางชาร์จได้เลยนะครับ นี่สมบูรณ์แบบมากดูดิ ถ้าสมมติว่าเป็นรถที่แบบ ไม่ค่อยรักษานะสกปรกหมดเลยนะครับเป็นรอยหมดเลยอันนี้สวยมากนะฮะทั้งคอนโซลนะครับทั้งเบาะทั้งพวงมาลัยเพดานด้วยนะครับสะอาดมาก นี่เพดานสะอาดมากนะ นี่ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์แบบ นะฮะ เนี่ยสวยเลยอะ เวลาซื้อรถนะผมเป็นคนละเอียดนะ ผมชอบอะไรแบบเนี้ยซื้อรถอะมันต้องกิฟจริงๆนะครับ สวยมาก นะครับแล้วก็มีกระจกมองหลังนะครับ เซ็นเซอร์ ไอตัว ปรับแสง นะฮะนี่ สวยสวยสวย มาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเดี๋ยวดูซอกด้วยนะครับเดิมหมดนะครับ รถเอคาดึงตะคงตะเข็บพี่ดึงเต็มที่เลยนะถ้าพี่ไม่สะดวกดึงก็ให้ที่ปรึกษาการขายดึงให้ดูก็ได้นะครับบางท่านกลัวดึงแล้วขาดนะฮะ นะก็แจ้งที่ปรึกษาการขายดึงให้ดูได้เลยนะครับแล้วรถเอคาสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะฮะ ผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้วสามารถดูเล่มทะเบียนได้ทุกคันด้วยนะครับ อันนี้ขยับหน่อยหนึ่งนะครับสังเกตดีๆนะครับไม่บอกแทบจะไม่รู้เลยขยับที่ผมเนี่ยแหละผมมันเป็นสะเก็ดหินตรงฝากระโปรงนะครับผมก็ไปเคลียร์ให้มันดูดีครับแค่สะเก็ดหินแต่ชนไม่ชนให้พี่ดูเส้นฝากระโปรง นะครับ นี่เส้นเดิมเลยนะครับเอาเล็บจิกได้นะฮะเล็บจิกได้เส้นเดิมเลยนะครับดูตะคงตะเข็บเดิมหมดนะฮะติ๊กเกอร์ ครบ ไม่ใช่ติ๊กเกอร์ใหม่นะติ๊กเกอร์เก่าด้วยนะฮะ สวยมากพี่ห้องเครื่องใสๆเลยไม่มีเยิ้มนะครับแล้วก็นี่น้ำยาหม้อน้ำนะครับการเข้าศูนย์นะคือใช้น้ำยาของศูนย์เลยนะครับ หม้อพักน้ำครบเลยนะครับตัวไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ถ้าสมมติว่าใครมองหารถไฮบริดนะครับ ผมแนะนำ2คันนี้เลยนะครับลองเข้ามาดูก่อนก็ได้ ถ้าพี่ทำการบ้านพี่ลองดูที่อื่นก่อนแต่อย่าลืมมาดู2คันนี้นะครับผมการันตีไม่ผิดหวังถ้าพี่บอกผิดหวังพี่มารับค่าเสียเวลาจากผมได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับรถสวยๆทั้ง2คันนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้หรือไลฟ์นี้นะครับจอง500 บาทรับส่วนลดเลย 30,000 บาทหรือสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดกลับบ้านได้นะครับหรือพี่อย่างคันนี้เป็นกังวลว่าเอ้ยการดูแลอยากได้รับการซ่อมศูนย์พี่ก็แบ่งเลยส่วนลด 20,000 แล้วเดี๋ยวผมซื้อแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้2ปีนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวดูข้างในกันต่อไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาโซนไหนดีฝ้าย เอารถเก๋งเนาะอ่ะเอารถเก๋งก็ได้ เอา นะไฮบริดผมมีหลายคันนะ ไฮบริด มีคอร์สด้วยนะครับผมบอกเลยว่าคอร์สคันนี้ผมตั้งไม่แพงคอร์สตัวนี้เป็นตัว Premium Safety เป็นตัวซันรูฟ ผมขายราคาโปร 899,000 บาทปกติผมขายล้านบวกลบนะ ปกติผมขายล้านบวกลบที่ขายถูกไม่ใช่อะไรไมล์เขา 8-9 หมื่นรถผมไมล์แท้ทุกคันไมล์เขาดูเยอะหน่อยผมได้มาถูกผมก็ขายถูกเพราะที่นี่เราไม่ได้ย้อมแมวขายนะครับแต่พี่ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวผมแถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้อีก2ปีนะครับซ่อมศูนย์ให้อีก2ปีนะครับแต่พี่ได้รถสวยๆเลยนะครับ warranty ของ Toyota คือไม่กำหนดระยะทางอยู่แล้วนะครับเรื่องแบตเตอรี่นะฮะครับผม10ปีการันตีจากศูนย์อยู่แล้วนะครับไม่ได้กำหนดระยะทางด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมแถมซื้อแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้2ปี 899 เองได้ตัว safety ด้วยรถโครงสร้างเดิมสวยเลยนะครับได้ตัวท็อปด้วยซันรูฟด้วย คันนี้เพิ่งหลุดจองนะครับคันนี้เพิ่งหลุดจองตัวนี้เป็นตัว HR เป็นตัว High นะครับเป็นตัวท็อปสุด นะครับเป็นตัวท็อปสุด เดี๋ยวนะบอกก่อนว่าโปร 30,000 2คันเมื่อกี้นะครับแต่ถ้า2คันนี้ผมได้อันนี้ราคาโปรนะครับอันนี้ไม่ได้ 30,000 แล้วนะครับไม่ได้ 30,000 แล้วนะฮะนะ อันนี้ได้ 20,000 นะครับอันนี้ได้ 20,000 จอง500ได้ 20,000 นะครับเพราะผมตั้งถูกอยู่แล้วยอดจัดได้ 800,000 ผมขายแค่ 755,000 บาทพี่ได้อีก 20,000 735 โคตรถูกผมบอกเลยได้ตัวท็อปด้วยได้ของแต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันหล่อมากนะครับแล้วก็มี สติ๊กเกอร์แคปบ้าสามารถถอดออกได้นะสามารถถอดออกได้สวยมากได้ของแต่งด้วยรอบคันเลย เหลือ735พี่ได้ตัว high อ่ะ นะครับได้ตัว high นะครับรถสวยมากได้สเกิร์ตรอบคันด้วย เพิ่งหลุดจองนะครับเพิ่งหลุดจองนะฮะ แล้วก็มี BMX 1นะครับ 745,000 บาท ถูกมาก เดี๋ยวแถมแพ็กเกจและการซ่อมศูนย์ให้อีก2ปีนะครับตัวนี้จดทะเบียนปี 2016 นะฮะ นี่ นะใครอยากได้รถพรีเมียมนะครับหรือว่าเป็นรถในฝันหลายๆคนนะครับลอง เข้ามาชมคันนี้ก็ได้ เพราะว่ามันถูกมากนะฮะถูกมากแล้วก็ผ่อนไม่แพงด้วยผ่อนประมาณหมื่นต้นๆเองนะครับเดี๋ยวผมซื้อแพ็กเกจแล้วมาซ่อมศูนย์ให้นะครับ แล้วก็มี MG เพิ่งเข้ามาเลย MG5 ตัวนี้เป็นตัวท็อปซันรูฟนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปซันรูฟ นะตัวนี้เป็นตัวท็อปซันรูฟ ผ่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันเองพี่ฟรีดาวนะครับผ่อนแค่ 8-9 พันเองนะครับฟรีดาวด้วยนะฮะ แล้วก็มี มาด้า2นะครับสีแดงนะครับ สวิฟ นี่ สวิฟ ก็เพิ่งหลุดจองนะครับผ่อนแค่ประมาณ 7,000 นะครับออกรถ0 บาทได้เลยนะครับผ่อนแค่ 7,000 นะครับนี่ ถ้าตัวนี้เป็นตัว GL ผ่อนแค่ 6,600 นะครับผ่อนแค่ 6,600 นะฮะ นี่สามารถออกรถ0 บาทได้นะครับ นะแล้วก็มีรถอีโคคาร์อีกเยอะเลยนะครับอีกเยอะเลย นะครับ ตัวนี้ได้ปี 2019 นะครับตัวนี้ปี 2019 นะจอง 500 รับส่วนลด 20,000 หรือ เอาเป็นเงินสดกลับบ้านได้นะครับ นะ ผ่อนประมาณ 6-7 พันเยอะมากนะครับปีใหม่ๆไม่น้อยทั้งนั้นเลยนะครับสีแดงสีขาวนะครับนะปีใหม่ๆไม่น้อยทั้งนั้นเลยใครอยากได้กับขับฟรี90 วันก็ได้นะครับแจ้งก่อนจองได้เลยนะครับ นี่อันนี้ด้วยนะครับ ATIV นะครับปี 2021 อ่ะ คันนี้ได้ปี 2021 เลยนะตัวจอดบนโชว์รูมเลยนะครับ ไอ้นี้ ATIV มันเป็นหน้าใหม่แล้วนี่อันนั้นเช็คเนาะ ตัวนี้ ตัวก่อนเป็นหน้าใหม่ที่จอดบนโชว์รูมนะครับนี่ปี 2021 เลยนะครับราคาไม่แพงนะพี่ ราคาผ่อนแค่ 7,000 อ่ะ ได้ปี 2021 เลยนะครับไม่วิ่งอยู่ที่ 20,000 โล นะครับ คันนี้ด้วยปี 2021 นะครับตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะครับ เป็นตัว 5 ประตู ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีมิลานหน้าใหม่นะฮะมิลานหน้าใหม่ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับพวกนี้ ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาท เดี๋ยวผมให้ดูรถตัวใหญ่กันบ้างนะครับนี่ Corolla Cross นะครับตัว GR Sport นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ถ้ารุ่นคอสจริงๆอ่ะมีประมาณ 5-6 รุ่นตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยราคาแพงสุดราคารถใหม่อยู่ที่ 1,260,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับรถปี 2022 แท้ด้วยปี 2022 รถปีที่แล้วนี่เองนะครับรถไม่กี่เดือนไม่วิ่งหมื่นโลนะครับตัวนี้นะฮะ ผมตั้งราคาไว้ 1,150,000 มีส่วนลดให้ 30,000 นะครับมีส่วนลดให้ 30,000 พี่แนนผ่อนไม่เกิน 4,000 มีครับเดี๋ยวผมให้ประมาณ 4,000 บวกลบเดี๋ยวผมให้น้องแอดมินส่งให้ดูนะครับเป็นพวกแอดทาร์อะไรเงี้ยหรือว่านิสสันมาร์ชเดี๋ยวผมส่งให้ดูครับ 3,000 กว่าบาทก็มีนะครับ นะแล้วก็ MU-X นะฮะ ตัวท็อปสุดนะครับราคารถใหม่165ถูกกว่าป้ายแดง 3-4 แสนเลยนะครับนะถูกกว่าป้ายแดง 3-4 แสนเลยมีส่วนลดให้ 30,000 ด้วยผ่อนประมาณ 20,000 นะครับประมาณ 20,000 ตัวท็อปสุดนะครับเครื่อง 3,000 นะครับขับ4ตัวท็อปสุดเลย แล้วก็มีปาเจโร่ปี 2019 นะครับไม่แค่ 40,000 โลอันนี้สวยมากนะครับสวยมากๆผ่อนแค่ 18,000 เองนะรถพวกนี้ผมมีส่วนลดให้ 30,000 หมดเลยนะรถเกินล้านนะครับ H1 ใครที่มองหา H1 นะครับผมบอกเลยคันนี้สวยสุดในรุ่น กล้าพูดเลยปี 2021 นะครับวิ่งแค่หมื่นโลตัว Deluxe ด้วยแล้วผมบอกเลยนะครับ H1 หายากนะครับเพราะมีแต่คนหา นะครับ ตัวนี้หน้าตัวสุดท้ายก่อนเป็นสตาเลียนะครับ มีแต่คนหานะครับราคา5ปีขนาดนี้ถ้าพี่ดูตามตลาดรถนะครับหรือว่า ในโซเชียลนะครับจะตั้งอยู่ประมาณ 1.5 ล้าน 1.6 ล้านแต่สภาพแบบนี้ผมว่ามีคันเดียวเลยไม่แค่หมื่นโล นะครับCRV ตัวนี้ผมขายถูกนะปี 2017 ได้ CRV หน้าใหม่ 855 ไม่แสนโลพอดีผ่อนแค่ 13,000 กว่านะครับ855นะครับ ได้ยางใหม่ด้วยของบิสโตนะครับไม่แสนโลพอดีไม่เยอะผมก็ขายถูกนะครับ แล้วใครอยากได้4ประตูเกียวโต้นะครับผ่อนประมาณ 9,000 นะครับปีใหม่ด้วยนะครับเกียวโต้นะฮะหน้าล็อกโคแล้วนะครับ แล้วก็หัวเดี่ยวเราก็มีนะครับผ่อนแค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ สวยๆเลยปีใหม่ๆ ได้เครื่อง 2.8 ด้วยนะครับ ได้เครื่อง 2.8 ด้วย หัวเดี่ยวเรามีเยอะนะ มีทั้งตู้ด้วยนะครับ นี่ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ นะ รถเราเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ รถพรีเมียมเราก็มีนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดรถเข้าใหม่อีกเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ผมจะไลฟ์2เวลาจนถึงสงกรานต์เลยนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ สนใจคันไหนทักมาได้ตลอดนะครับ นะ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะครับสวัสดีครับ